สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับจ๋านะคะ และรายการ Road to Miss and Mrs. Queen of Galaxy 2021 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปรู้จักกับสาวงามผู้เข้าประกวดของเราอีก 2 หมายเลขแล้วเนี่ย เรายังมีความพิเศษนะคะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเล่น SUP board แต่ไม่ใช่ที่ทะเล เราจะพาไปเล่นที่แม่น้ำปิงค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ต้องคอยติดตามค่ะ แต่เป็นว่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สาวงามของเรากันก่อนละกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับสองสาวของเราแล้วนะคะนั่นก็คือน้องโบนัสแล้วก็น้องติงตังค่ะยังไงอยากจะให้ทั้งสองท่านค่ะแนะนำตัวกันสักนิดค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข1ค่ะ โบนัสค่ะ สิบโทหญิงเหมือนฝันน่านค่ะ ปัจจุบันอายุ 28 ปีค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ปัจจุบันรับราชการทหารอยู่ค่ะ
ค่ะแล้วติงตังได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเขียนฝันกังวานเจริญกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อปิงตังค่ะ อายุ 29 ปีนะคะ ปัจจุบันนะคะ อาชีพก็เป็นนักแสดงนะคะ นางแบบอิสระค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ตังก็ทำเป็นเพจนะคะ Content Creator เป็นเพจ Moo Story นะคะ แล้วก็เพจ Nobody Thailand ค่ะ แล้วก็มีช่วยงานทางฝั่งครอบครัวนะคะ คือฝั่งของสามีค่ะ เป็นกิจการเกี่ยวกับร้านทองออนไลน์ค่ะ ปกติเขาก็จะมีหน้าร้าน แต่ว่าตอนนี้เรากำลังมาทำร้านทองออนไลน์นะคะ ในแบรนด์ Kirin Gold and Jewelry ค่ะ
โอเคค่ะแล้วในส่วนของตรงนี้ค่ะพี่อยากจะถามนิดนึงว่าก่อนที่เราจะแบบว่ามาอยู่ถึงจุดนี้ได้เนี่ยพอเห็นเวทีเนี้ยอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งสองคนเนี่ยตัดสินใจที่จะแบบลงประกวดในเวทีนี้คะ
ค่ะสำหรับตัวโบนัสเองนะคะ แรงบันดาลใจในการประกวดในครั้งนี้ก็คือ การได้เห็นพลังของผู้หญิง เพราะว่าเวทีนี้นะคะ ถือว่าเป็นเวทีที่มีเกียรติ และถือว่าเป็นเวทีที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงยุคใหม่ เพราะผู้หญิงปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเก่งหรือการทำงานกีฬา ทุกๆอย่างเราไม่แพ้ผู้ชายเหมือนกัน ฉะนั้นเวทีนี้ถือว่าเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงหลายๆคนได้แสดงศักยภาพออกมาค่ะ โบนัสจึงถือว่า มันเป็นแรงบันดาลใจที่อยากให้โบนัสอยากทำให้ผู้หญิงหลายๆคนแบบมาประกวดแล้วก็มาลงเวทีนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนสำหรับตังนะคะก็คล้ายๆน้องโบนัสแต่ว่าของตังก็คือจะเพิ่มเติมตรงที่เวทีนี้นะคะเป็นเวทีเดียวในประเทศไทยที่เปิดรับให้กับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วค่ะคืออย่างที่บอกนะคะโดยปกตินางงามเวทีโดยทั่วไปเนาะก็จะเป็นเวทีที่เป็นผู้หญิงโสดแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ยังอายุน้อยอยู่แต่ว่าเนื่องจากเวทีนี้นะคะเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงทั้งผู้หญิงโสดแล้วก็ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วแต่ว่ายังมีศักยภาพที่จะแสดงความรู้ความสามารถต่างๆเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้หญิงยุคใหม่นะคะทุกคนหรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่มีอายุเยอะแล้วแต่ว่ายังอยากจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับอะไรบางอย่างนะคะตังรู้สึกว่าเวทีสามารถที่จะทำให้ตังเนี่ยค่ะมาเขาเรียกว่าเหมือนมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็นำสิ่งที่เรียกได้ว่าจะทำให้ผู้หญิงเหล่านั้นนะคะลุกขึ้นมาสู้กับสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเราก็เป็นพลังหญิงได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของตรงนี้นะคะก็ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมทั้งสองท่านนี้นะคะที่แบบว่าได้ออกเทปแรกเพราะว่าเป็นผู้ที่คว้ารางวัลในส่วนของ Miss and Mrs. Queen of Popular Vote ปี 2021 ของเรานะคะที่เรามีการเปิดโหวตกันเลยทั่วประเทศนะคะและทั้งสองท่านหรือว่าสองสาวงามเนี่ยก็เป็นผู้คว้ารางวัลไปพี่อยากถามนิดนึงค่ะวินาทีแรกคือแบบจะบอกว่าพี่นั่งเฝ้าดูอยู่ตลอดเนาะก็คือแบบการแข่งขันค่อนข้างจะดุเดือดมากคะแนนคือแบบว่ายอดแชร์ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
300,000 กว่าอย่างเงี้ยนะคะอยากจะทราบว่าวินาทีที่ทราบว่าตนเองได้รับตำแหน่งรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ
คือในตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
<laughs> เอาตอนเลยมาน้องโบนัสก่อนนะคะ
ค่ะโบนัสค่ะ
ให้ <chuckles> โอเคค่ะ
<laughs>
<chuckles> ในส่วนของโบนัสเองนะคะโอ้ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากแต่ก็อยากจะขอบคุณทุกๆเสียงโหวตทุกๆเสียงแชร์จากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะที่โหวตแล้วก็แชร์ให้กับโบนัสถือว่า เป็นสิ่งดีๆของปีนี้เป็นของขวัญเลยก็ว่าได้ค่ะที่ทำให้โบนัสได้มาถึงจุดนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ที่โบนัสได้ Miss Popular มาก็ถือว่าเป็นหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันนะคะที่จะประชาสัมพันธ์ให้เวทีนี้แล้วก็ให้ผู้หญิงทั่วโลกด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับตังนะคะก็รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากที่แบบว่าตัวเองได้รับรางวัลเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะแบบเขาเรียกว่าอะไรการแข่งขันก็คือดุเดือดมากแต่ว่าก็คือมันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับแบบว่าทุกคนก็มาร่วมเชียร์กันแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าใครก็ตามที่แบบอยากเชียร์แบบทุกๆคนเนาะก็เหมือนแบบมาเชียร์ให้กำลังใจผู้เข้าประกวดที่ตัวเองแบบว่าชื่นชอบแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดที่เราแบบว่าสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวตังก็คือต้องขอบคุณแบบเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวมากที่แบบเป็นกำลังใจสำคัญแล้วก็แบบช่วยกันแบบประชาสัมพันธ์ให้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะแบบว่าให้เราได้แบบคว้ารางวัลนี้ได้นะคะแต่ว่าตอนแรกก็แบบก็คิดว่าก็อาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ว่าเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะถ้าตั้งใจมาประกวดแล้วเราก็จะทำให้ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ
ติดตั้งบ้าง ค่ะก็อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของผู้ที่ได้ตำแหน่ง
ค่ะ
Popular Vote เนี่ยนะคะก็จะได้รับ Fast Track นะคะให้เข้ารอบ 5 ท่านสุดท้ายเลยในวัน Final ของเรานะคะแต่ว่านิดนึงค่ะจะบอกท่านผู้ชมว่าหลังบ้านของเราเนี่ยเห็นแบบนี้คือการแข่งขันก็คือการแข่งขันแต่ว่าพอหลังฉากหรือว่าหลังม่านของเราหรือว่าหลังบ้านทุกคนเนี่ยก็คือรักกันดีมากเพราะว่าจริงๆอาจจะพยายามปลูกฝังว่านางงามของเวทีเราอะค่ะทุกคนที่เข้ารอบมาเนี่ยจะได้เป็นเหมือนกับว่าอยู่ในต่อไปในภายภาคหน้าค่ะทุกคนที่ได้รับคัดเลือกมาทั้ง 20 ท่านเนี่ยจะอยู่ในสมาคมนักธุรกิจหญิงของเรานั่นหมายความว่าการแข่งขันณที่นี้ค่ะนอกจากในส่วนของแบบการแข่งขันแล้วเรายังมีในส่วนของมิตรภาพด้วยที่อยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนกับว่าเราจะไม่มีการอิจฉาริษยากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ายังไงซะทุกคนเนี่ยเราจะมาแมทชิ่งทางธุรกิจกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะโอเคค่ะแล้วอย่างในส่วนของตรงนี้นะคะอย่างน้องโบนัสเองเนี่ยรับราชการทหารเนาะตอนนี้สองของติงตังก็มีครอบครัวแล้วอยากจะถามว่าทุกคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คงจะรู้สึกว่า Amazing มากเลยที่ทั้งสองท่านเนี่ยยังเหมือนกับว่ามีความสดใสถึงแม้ว่าโบนัสเนี่ยจะทำงานแล้วแบบทำทุกวันเนาะดูเหมือนว่างานยุ่งตลอดแล้วอย่างติงตังเนี่ยก็ธุรกิจเยอะมากเลยนะคะมีเวลาในการแบบดูแลตัวเองหรือว่าแบ่งเวลาแบบดูแลครอบครัวดูแลความงามตัวเองยังไงบ้างคะ
ทุกวัน ค่ะ ค่ะในส่วนของโบนัสนะคะ โบนัสเวลาว่างหรือเวลาเลิกจากงานเนี่ยค่ะโบนัสจะไม่ทิ้งเลยคือการออกกำลังกายคือวันหนึ่งเนี่ยโบนัสจะต้องวิ่งประมาณ5กิโลหรือ10กิโลให้ได้แล้วก็เลือกทานอาหารค่ะคือจะงดทานอาหารมันทานอาหารหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเน้นเป็นพวกผลไม้แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบอาหารเสริมนิดหน่อยค่ะส่วนเรื่องการเอาใจใส่ครอบครัวก็ หนูอยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำงานหนักก็ส่วนใหญ่ก็จะวิดีโอคอลหากันคุณพ่อคุณแม่ที่น่านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนของตังนะคะตังก็อย่างที่บอกคล้ายๆน้องโบนัสแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายทุกวันเท่ากับน้องโบนัสเนาะแต่ของตังก็คือจะพยายามแบ่งเวลาออกกำลังกายบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เลยหลักๆที่การดูแลตัวเองของตังก็คือเรื่องของการทานอาหารเป็นหลักค่ะก็คือพวกการทานอาหารครบ5หมู่การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญก็คือการเหมือนแบบเขาเรียกว่าแบ่งเวลาในการนอนพักผ่อนนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีช่วงเวลาในการนอนเขาเรียกว่าน้อยในแต่ละช่วงนึงแต่ว่าถ้าเรามีจังหวะที่เหมือนแบบว่าจะพักผ่อนได้ในระยะเวลานึงตังก็คิดว่าเราสามารถที่จะพักผ่อนได้พวกแบบการ take a nap หรือแบบ งีบสักแป๊บนึงอะค่ะมันก็จะช่วยเติมพลังให้เราได้แล้วก็เหมือนแบบว่าเช่นเรื่องการรักษาผิวอะค่ะอันนี้ตังก็เหมือนอยากจะฝากเคล็ดลับให้เล็กน้อยเหมือนประมาณว่าผู้หญิงหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบฉันบำรุงอะไรไปก็ตามแล้วทำไมถึงแบบยังไม่ดีขึ้นอีกมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเรื่องของการล้างหน้านะคะตังอยากจะฝากให้ทุกคนว่าถ้าอยากมีผิวที่ดีเนี่ยต้องเริ่มต้นที่การล้างหน้าให้สะอาดก่อนดังนั้นถ้าเราล้างหน้าให้สะอาดแล้วอะค่ะต่อให้เราบำรุงอะไรเข้าไปครีมก็จะไปมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแล้วก็เลือกใช้ครีมที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคือจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมในส่วนของการประกวดของเราเนี่ยจะบอกได้เลยว่าจริงๆเนี่ยเป็นเวทีแรกของประเทศไทยเลยเพราะว่าที่อยากจะบอกว่าตรงเนี้ยเป็น เวทีแรกเพราะว่าในส่วนของตรงนี้ค่ะนางงามทุกท่านนะคะจะได้เข้าร่วมการแข่งขันวิ่งเทรลกับเราด้วยเพราะว่าจะจัด2งานเลยนะคะก็คือประกวดนางงามกับวิ่งเทรลซึ่งวิ่งเทรลเนี่ยเราจะไม่ได้ให้นางงามเนี่ยแค่เหมือนกับว่า PR วิ่งแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเราให้วิ่งจริงเลย3กิโลเมตรอย่างเงี้ยอยากจะทราบว่ากังวลใจบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะในส่วนของโบนัสนะคะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากกว่าค่ะที่จะได้ไปร่วมกิจกรรมในการวิ่งเทรลในครั้งนี้นะคะถือว่าได้ไปเที่ยวจังหวัดตากด้วยได้ออกกำลังกายกับเพื่อนๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะของตังก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากค่ะ ก็คิดว่าต้องเตรียมร่างกายให้ดี ก็คืออย่างที่ผ่านมาก็จากที่เป็นคนที่บางทียอมรับเลยว่าออกกำลังกายน้อยจะดูแลในเรื่องของการทานอาหารมากกว่า แต่ก็พอเริ่มรู้ว่าตัวเองได้เข้ารอบการประกวด10คนสุดท้ายแล้วต้องมีการวิ่งด้วยก็เหมือนแอบไปฟิตซ้อมด้วยการแบบว่าเดินรอบหมู่บ้านก่อนค่ะตอนแรกเดินประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็เริ่มแบบมีวิ่งบ้าง30นาที40นาทีอะค่ะเพื่อให้ร่างกายเหมือนได้วอร์มแล้วก็พยายามปรับเวลาให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อให้เหมือนหัวใจมันทำงานแบบดีขึ้นนะคะเพราะว่ากลัวจะเหนื่อยง่าย <laughs> แล้วก็เป็นลมไปก่อนแต่ก็คิดว่า ถ้าวันนั้นแบบว่าอยู่ในเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ก็คิดว่าร่างกายจะต้องฟิตพร้อมค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆแล้วก็มีทีมงานของเราที่แบบว่าและผู้ชมที่มาร่วมวิ่งด้วยนะคะผู้เข้าแข่งขันที่มาร่วมวิ่งด้วยมาร่วมกิจกรรมก็เดี๋ยวจะช่วยพากันไปถึงจุดหมายได้ค่ะ
ค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆที่ตัวจ๋าเองนะคะท่านผู้ชมจัดในส่วนของงานวิ่งไปด้วยเพราะว่ามันเป็นการละลายพฤติกรรมเนาะเราอยากจะให้นางงามของเราเนี่ยแสดงศักยภาพให้เต็มที่ในการแบบเป็นทั้งผู้หญิงเก่งเป็นทั้งแบบ business girl เป็นทั้ง business woman เป็นแบบเป็นแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดีรวมถึงมีสุขภาพร่างกายที่ดีอย่างแท้จริงอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ค่ะในส่วนของตรงนี้ค่ะทั้งสองท่านมีคติประจำใจไหมเพราะว่าเป็นหญิงเก่งแบบเนี้ยพี่อยากทราบคติประจำใจของแต่ละคนหน่อยค่ะ
ค่ะในส่วนของโบนัสนะคะโบนัสก็คติประจำใจคือ keep on keeping on นะคะคือมันเป็นสิ่งที่ เราต้องมีจุดมุ่งหมายและจุดมุ่งหมายนั้นเราต้องทำให้สำเร็จนั่นคือสิ่งที่โบนัสยึดมาตลอด <laughs> ในการทำงานหรือการ ร่วมใช้ชีวิตกับคนอื่นนะคะค่ะ
แล้วอย่างโบนัสเนี่ยมีต้นแบบไหมต้นแบบที่แบบ ในการดำรงชีวิตหรือบางทีแบบเป็นแบบต้นแบบที่แบบเป็นไอดอลของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ค่ะโบนัสดูง่ายๆเลยคือคุณแม่ค่ะเพราะคุณแม่นี่เป็นคนที่เก่งมากและคุณแม่เป็นคนที่ขยันทำงานเป็นผู้หญิงที่เป็นทั้ง เป็นทุกอย่างค่ะเป็นให้ได้หมดเลย ซึ่งเขาจะแบบไม่แตกต่างอะไรจากคุณพ่อคือโบนัสรู้สึกว่า อุ้ยทำไมแม่ถึงเก่งจังแล้วมันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ให้โบนัสรู้สึกว่าหนูอยากมารับราชการทหารซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าการรับราชการทหารเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผู้ชายผู้หญิงนี่น่าจะแบบเป็นอยู่หลังบ้านเป็นสมาคมแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะโบนัสก็เลยรู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วเห็นแม่แบบรู้สึกเป็นผู้นำหนูอยากเป็นผู้นำบ้างหนูอยากเป็นรั้วของชาติบ้างหนูก็เลยมีความฝันและความมุ่งมั่น ตั้งใจหลายๆอย่างในการ ทำงานในการรับราชการแล้วก็ในการดำเนินชีวิตเนี้ยค่ะ
ค่ะ ติงตังนะคะ
ค่ะของตังนะคะก็ของตังคติประจำใจเลยก็คือ never hesitate to do what you know is right นะคะ อันนี้ก็คืออย่าลังเลใจที่จะทำสิ่งใดก็ตามที่รู้ว่าถูกต้องค่ะ ก็คือคตินี้นะคะ ตังก็ยึดมาตั้งแต่เด็กๆเลยแหละ เพราะว่าเหมือนอันนี้ก็อย่างที่บอกคตินี้ก็มาจากคุณแม่เหมือนกัน เหมือนประมาณว่าเราฟังในสิ่งที่คุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็กค่ะ คุณแม่บอกว่า ไม่ต้องกลัว ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะค่ะ มันถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน อยู่บนพื้นฐานความจริงและความถูกต้อง ไม่ว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรก็ตาม ให้เราลงมือทำไปเลย กล้าที่จะทำไปเลย เหมือนกับที่ตังมาตัดสินใจมาประกวดในเวที Mrs. and Miss Queen of Galaxy อะค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าตอบโจทย์กับความรู้สึกของเรา และอย่าลังเลที่จะทำมันนะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีต่อทุกผู้หญิงทุกๆคนนะคะที่คิดว่ามีความฝันหรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนที่ดีนะคะ
ค่ะทีนี้ค่ะท้ายที่สุดแล้วเนาะอย่างที่บอกคือเราทุกคนตรงนี้ที่มาประกวดตรงนี้ทุกคนเป็น Business Girl ทีนี้พี่จ๋าก็อยากจะให้น้องทั้งสองท่านเนี่ยฝากผลงานฝากผลงานหน่อยแล้วก็อยากจะให้ฝากถึง FC หรือว่าแฟนคลับหน่อยว่าที่จะเชียร์เราอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้ทั้งสองท่านช่วยฝากอะไรนิดนึงค่ะ
ค่ะในส่วนของโบนัสเองนะคะโบนัสก็ขอฝากผลงานหน่อยนะคะโบนัสก็อาจจะมีเดินแบบบ้างถ่ายแบบบ้างแล้วก็รับงานรีวิวสินค้าบ้างนะคะก็อยากจะอ้อนและขอกำลังใจจากผู้ชมทุกคนนะคะแฟนคลับทุกคนนะคะช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องตัวแน่เจ้ายินดีเจ้า
ค่ะ ก็สำหรับตังนะคะ ก็ตอนนี้ก็ขอฝากผลงานนิดนึง อย่างงานประจำที่ทำอยู่เลย ก็สามารถไปพบตังได้นะคะ ที่เพจของ Lazada กับ Cross Erawan ค่ะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้านะคะ ในเครือ Arrow เนาะ ก็คือพบตังได้ที่ Lazada เลยทุกเดือน ก็จะเจอในแคมเปญใหญ่ๆค่ะ เช่นแบบ 11 11 12 12 11 อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สามารถชมผลงานโฆษณาของตังได้ก็อาจจะเห็นตาม BTS บ้างนะคะ อย่างโฆษณากรุงศรีกับสยามทาคาชิมายะนะคะ หรือว่าเป็นงานโฆษณาพวกปตท.หรือว่าเป็นงานโฆษณาของ Cat Internet นะคะ ก็อาจจะเจอได้ตามโรงภาพยนตร์ หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าค่ะ ถ้าเจอก็ถ่ายแอบถ่ายรูป แล้วก็มาส่งมาให้ที่เพจ หรือว่ามาที่ตังก็ได้นะคะ <laughs> ที่เพจของ Miss Galaxy ก็ได้บอกว่าเจอติงตัง ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยทุกคนนะคะ
ได้ค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะทั้งสองท่านเนาะโบนัสก็จะเป็นในส่วนของมิสนะคะก็จะเป็นเบอร์1นะคะติงตังก็จะเป็นในส่วนของมิสซิสซึ่งเป็นเบอร์9นะคะก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับสองสาวงามทั้งสองหมายเลขนี้ด้วยนะคะก็ยังไงขอบคุณทั้งสองท่านนี้มากนะคะเดี๋ยวยังไงค่ะเดี๋ยวเราไปชมช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้โบนัสก็มาออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ โบนัสก็ทำงานนอกบ้านเหมือนกับผู้หญิงหลายๆคน แต่โบนัสก็ไม่ลืมที่จะดูแลรูปร่างและสุขภาพของตัวเอง ฉะนั้นใส่ใจตัวเองก่อน แล้วเราจะดูแลคนรอบข้างได้อย่างไม่บกพร่องค่ะ ผู้หญิงเราจะเรียนสูงแค่ไหนก็ได้ จะทำอาชีพไหนก็ได้ จะเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเองก็ได้ และที่สำคัญผู้หญิงยุคใหม่ดูแลตัวเองได้ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติงตังเขียนฝัน MG9 ค่ะ สำหรับตังนะคะ วิธีการดูแลตัวเองง่ายๆนะคะสำหรับผู้หญิงที่อายุใกล้ 30 แบบตังแล้ว ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆที่สาวๆทุกคนทำตามได้นะคะ ก็คือการล้างหน้าให้สะอาดนั่นเองค่ะทำไมตังถึงเน้นย้ำเรื่องการล้างหน้าให้สะอาด เพราะว่าการล้างหน้านะคะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผิวของเรามีสุขภาพที่ดี และลดการอุดตัน และป้องกันสิวนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณทุกคนจึงควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเหมาะสมกับสภาพผิวค่ะ ถ้าเป็นสาวผิวแห้งนะคะ ตังแนะนำว่าก็ควรจะใช้พวก cleansing milk หรือ cleansing oil ได้ เพื่อไม่ทำให้ผิวเราแห้งไปมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนถ้าสาวผิวมันนะคะ ตังขอแนะนำเป็นพวก cleansing water ค่ะ เราควรเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะคะ ให้เหมาะสมกับสภาพผิว เพื่อผิวที่ดี แล้วก็เพื่อการล้างที่สะอาดหมดจดนะคะ เพราะนี่คือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่จะทำให้ผิวของเราสุขภาพดี และต่อให้เราลงครีมบำรุงอะไรไปก็ตามนะคะ ผิวของเราก็จะดีตลอดไปค่ะสำหรับผู้หญิงอายุ 30 แบบตังนะคะ สิ่งนี้ก็จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงของ Beauty Queen พาทัวร์นะคะ ซึ่งข้างหลังของจ๋าค่ะเป็น SUP board นะคะ ซึ่งปกติคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นการเล่น SUP board ในทะเลใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะจ๋าจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเล่น SUP board ที่แม่น้ำปิง ซึ่งว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นข้างหลังแบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้ค่ะหลายท่านนะคะ ตอนที่จ๋าลงโปรโมทไปเนี่ยก็มีถามเข้ามาเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่น SUP board ที่ตากเนี่ยจะต้องติดต่อที่ใครนะคะ เดี๋ยวจะให้เจ้าของ SUP board เนี่ยเขาเป็นคนบอกเองดีกว่า ก็คือพี่เอนี่เองนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะสนใจเล่น SUP board อะค่ะพี่เอติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อมาที่เพจตาก Outdoor SUP and Camp ได้เลยครับ
เบอร์โทรก็จะอยู่ที่นู่นเนาะ
เบอร์โทรก็มีครับ หรือว่า 099 590 4516 ครับ
แล้วก็ในส่วนของเล่น SUP board แบบนี้มีเก็บภาพให้ด้วยไหมพี่เอ
นี่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะ มาเล่น SUP board เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของการเก็บภาพให้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่เอเนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่จังหวัดตากนะคะ ที่มีให้เช่า SUP board เนาะก็เอาเป็นว่าไปติดตามเพจของพี่เอนะคะแล้วก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลย แต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเล่น SUP board กับจ๋ากันก่อนดีกว่าค่ะ
สำหรับมือใหม่นะคะที่ต้องการจะหัดเล่น SUP board ค่ะวันนี้นะคะจะมีเทคนิคง่ายๆนะคะให้คุณเล่น SUP board ได้แบบเป็นไวง่ายแค่นิดเดียวค่ะ อันดับแรกนะคะคือขึ้นบอร์ดยังไงให้ถูกจุด แนะนำว่าให้คุณนะคะขึ้นไปนั่งคุกเข่าในตำแหน่งที่เหมาะสมซะก่อนนะคะโดยตำแหน่งนั้นค่ะจะอยู่ตรงด้านหลังกึ่งกลางของบอร์ดเล็กน้อยนะคะ อันดับต่อไปค่ะขึ้นได้เราก็ต้องยืนได้เหมือนกันนะคะ โดยเมื่อคุณนะคะต้องการที่จะยืนขึ้นค่ะก็ให้วางมือที่ถือไม้พายนะคะไว้ด้านหน้าให้สมดุลจากนั้นนี่นะคะชันเข่าขึ้นมาทีละข้างตำแหน่งของเข่าค่ะจะเข้าแทนที่ด้วยเท้าแล้วจะทำให้เรานะคะยืนขึ้นแบบสบายๆได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเทคนิคเพียงบางส่วนสำหรับการเล่น SUP board แบบง่ายๆนะคะแต่อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้อยู่ภายใต้ของครูผู้ฝึกจะดีที่สุดค่ะ พบกับรายการ Road to Miss and Mrs. Queen of Galaxy ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ